สวัสดีครับ <coughs> ก็ ถ้าเราไปเรียนหนังสือนะครับป หนึ่ง ถึงป หก นะครับ เราไปนั่งอยู่เฉยๆในห้อง เราจะได้รับความรู้ไหมนะครับ ก็คือไม่ได้รับความรู้อะไรนะครับ ข้อที่สองนะครับ เราไปโรงเรียนนะครับป หนึ่ง ถึงป หก เราไม่เข้าห้องเรียนนะครับ ไป เตะฟุตบอลไปเล่นนะครับ นั่งอยู่เฉยๆ หรือว่านั่งดูลมนะครับ เราไม่ดูเลยว่าครูสอน เรื่องอะไรดูลมอย่างเดียว เราจะได้ความรู้ไหม เราจะรู้ไหมนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร เพราะว่าอยู่ในลมมัน มันไม่มีบอกนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องอะไร นะครับ คือถ้าทำอย่างเดียวนะ แล้วก็ ไปเล่นนะครับ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก จบออกมาเราก็ไม่รู้หนังสือ สาม พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ร่างกายกับจิตใจ นะครับ เราไปเรียน วิชาอื่นนะครับ อย่าง องคุลีมานนะครับ ไปเข้าโรงเรียนผิดว่าง่ายอาจารย์สอนผิด องคุลีมานพระสารีบุตรนะครับ ท่านสัญชัยปริพาชก คือท่านก็ไม่ได้จะสอนผิดหรอกแต่ว่าท่านยังไม่ได้ตรัสรู้ แบบพุทธเจ้าใช่ไหมครับ แล้วก็ชนินสามพี่น้องบูชาไฟ นะครับหนึ่ง ไปนั่งหายใจ หายใจเข้าดูลมหายใจเข้าออกมันไม่มีคำสอน มันไม่มีปฏิจจสมุปบาทอยู่ในนั้นนะครับ ไม่มีอริยสัจสี่ ไม่มีมรรคแปดไม่มีขันธ์ห้านะครับพระพุทธเจ้าสอนเรื่องร่างกายกับจิตใจ หรือว่าขันธ์ห้านะครับ เราไปดูลมอย่างเดียวมัน มันบรรลุธรรมไม่ได้นะครับ ผมก็พูดไปตาม ที่คิดนะครับ ข้อสอง ไปโรงเรียนก็ ไปเล่น นะครับ ข้อที่สาม อาจารย์ ไม่รู้ อาจารย์องคุลิมาน ทั้งไม่รู้ ทั้งไม่ได้ตรัสรู้ทั้ง หวัง ไม่หวังดีกับลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เออไม่ใช่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ด้วยนะครับ ก็คือ ตอนก่อนพระพุทธเจ้าจะ ไปโปรดนะครับคือว่าท่านก็ ทำ โดยที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ชนินสามพี่น้องบูชาไฟนะครับ ก็ต้อง เอ่อ ได้รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องอะไรนะครับ ครั้งแรกเลยที่พระพุทธองค์ นะครับตรัสรู้มาเช้านั้นนะครับ ก็คือว่าพระพุทธองค์ รู้ปัจจัยการนะครับ ปัจจัยการหรือ ปฏิจจสมุปบาทนะครับ รู้การเกิด รู้การดับ แล้วก็ นิพพานนะครับ พระองค์ก็ได้นำมาสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับเป็น ห้า ห้าคนแรกนะครับของ โลกนะครับที่พระพุทธเจ้าสอน นะครับ ทีนี้เรา ศึกษาอยู่ทุกวันนี้นะครับ เราต้องดูนะครับว่า แต่ละโรงเรียนนะครับที่เราไปไปเรียนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเรียนป หนึ่งถึงป หกครับ ไม่เรียน อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ เรา ทำตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ยุคนี้นะครับ ยุคนี้ก็อาจจะ สอนไม่เหมือนพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เรื่องอะไรนะครับ ครั้งแรกที่สอนก็คือสอน อริยสัจสี่ นะครับ ครั้งแรกที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือว่า ตรัสรู้ปัจจัยการนะก็คือปฏิจจสมุปบาท การ วงจรการเกิดของคนนะครับ แล้วก็นิพพาน แล้วก็อริยสัจสี่นะครับ ตามหัวข้อแล้วก็นำมาสอน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับอริยสัจสี่ มรรคแปดแล้วก็ขันธ์ห้านะครับ แล้วเรา เรียนทุกวันนี้นะครับ ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราไม่ใช่ว่าท่านไม่ดีหรือว่าท่าน ผิดหรืออะไรนะครับก็คือ ก็อาจจะเหมือนกับ สัญชัยปริพาชกสอนท่านสารีบุตร นะครับอาจจะเหมือนกับ พระอาจารย์ขององคุลิมานนะครับ หรืออาจจะเหมือน ชนินสามพี่น้องที่บูชาไฟนะครับ ก็ไม่มีใคร ผิดหรือว่าใคร ถูกนะครับเพียงแต่ว่าเขา อาจารย์ขององคุลิมานก็ไม่รู้ก็สอนแบบนั้นนะครับ อย่างเราเข้าโรงเรียนนะครับเรา อยาก จะเป็นช่างยนต์นะครับ เราก็ต้องเรียน วิชาช่างยนต์นะครับเราไปเรียน เกษตรยังไงเราก็ซ่อมเครื่องยนต์ไม่ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างเราเรียน เรื่องร่างกายของตัวเองกับจิตใจของตัวเองเราก็ต้องเรียน ตามที่พระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือเรื่อง อริยสัจสี่คือเรื่องทุกข์ เรื่องสมุทัยนิโรธมรรคนะครับ มรรคมีองค์แปดแล้วก็สุดท้ายคือเรื่อง ร่างกายกับจิตใจนะครับ สองข้อหัวข้อแรกก็คือเรื่องร่างกายกับจิตใจนั่นแหละ อริยสัจสี่มรรคแปด ขันธ์ห้าแต่ขันธ์ห้านี้มัน มัน ค่อนข้างที่จะ ต้องเรียน ต้องเรียนก่อนนะครับสำหรับผมนะ มันถึงจะรู้ว่าทุกข์คืออะไรนะครับ แล้วทีนี้เรียนเนี่ยเนี่ยวิธีเริ่มต้นเรียนแล้วมันจบยังไงถูกไหม บางสำนักเขาก็ไม่ได้บอกวิธีจบเราเปิดไปท่านลองเปิดไป เปิดไปสำนักไหนก็ บางทีเราไม่ได้ติดตามเข้ามาตลอดใช่ไหมเปิดไปปุ๊บ บางท่านก็ว่า ให้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะครับฟังอย่างเดียว เดินอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไม่ดีนะครับแต่ ดีไม่ดีดีมันดีอยู่แล้วเพราะว่าคน เปิดสำนักสอนคนเนี่ย ให้คนเป็นคนดีเนี่ยถึงขั้นจะให้เป็น อริยบุคคลเนี่ยทุกสำนักมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เหมือนกับ สัญชัยปริพาชกท่านสัญชัยปริพาชก ท่านเปิดสำนักสอนพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะดีไหมก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าท่านไม่รู้ ไม่รู้ปัจจัยการหรือปฏิจจสมุปบาท ไม่รู้นิพพาน นะครับไม่รู้อริยสัจสี่แต่พระพุทธเจ้ารู้ เราก็ต้องเรียนตามพระพุทธเจ้าแบบพุทธเจ้านะครับ ถ้าเราสงสัยเราก็ลองไปค้นดูว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องอะไรนะครับเราจะได้ไปเรียนถูกไง ทีนี้ตอน เราจะรู้ได้ยังไงว่า จบยังไง เขาจบยังไงถูกไหม เราก็ดูคุณสมบัติของ พระโสดาบัน พระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์นะครับ แล้วเรียนอะไรมันถึงจะได้คุณสมบัติ คน คนที่จะบรรลุธรรมนะครับ คนที่จะบรรลุธรรมเนี่ยก็คือว่า เขาต้องเอ่อ เรียนถูก เรียนถูกหรือเห็นถูก มันก็ไปเข้า มรรคมีองค์แปดข้อแรกคือ สัมมาทิฏฐิเห็นถูก เห็นว่าตัวเองควรที่จะไปเรียนอะไร เรียน ถ้าไม่เรียนแบบที่พระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เราไปเรียนตามครูบาอาจารย์สมัยนี้ สมัยนี้เขา ก็คือว่าเขา เห็นว่า อาจจะนะบางสำนักอาจจะเห็นว่า ปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้า คนพูดเยอะแล้วทั้งประเทศนะครับ เขาเลย อยากให้มี ความโดดเด่นของสำนักแต่ละสำนัก ให้ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ คือมันจะเกิด วิธีการต่างๆเกิดขึ้นมานะครับ โดยที่ว่า จะไม่ค่อยพูดถึงไม่ค่อยพูดถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ ที่เราจะต้องดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ช่อง ช่องนี้ท่านให้ดูลมอย่างเดียว ดูลมอย่างเดียวก็บรรลุธรรมได้ แต่ ท่านอาจจะสอนเหมือนกันนะครับอริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าแต่ว่าไม่ได้ยกขึ้นมาให้มันเป็นเด่น ปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาครั้งแรก ไม่ได้ยกขึ้นมาให้เด่นแต่เอาเด่นเรื่อง อานาปานสติ ดูลมอย่างเดียวนะครับ หรือบางสำนักก็ เด่นไปทางแล้วแต่ใครจะเด่นถ้าพูดไป ก็เดี๋ยวก็ ถ้าไม่ใช่อรหันต์ ก็จะเคืองกันนะครับ แม้แต่อรหันต์ก็เคืองนะครับมันมีสิทธิ์เคืองได้ทุกระดับนะครับมันจะมีมากมีน้อยแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้คนที่จะเรียนนะครับ อ่าหนึ่ง คุณเลือกสถานที่เรียนก่อน อย่างคุณอยากเรียน อ่าเป็นช่างซ่อมรถยนต์คุณไปเข้า โรงเรียนที่เขาสอนทำเกษตร คุณซ่อมรถยนต์ไม่ได้นี่ต้องเลือกให้ให้มันตรงเพราะถ้าเข้าไปเรียนแล้วคุณเสียเวลาไปเรียนจังอย่างป หนึ่งถึงป หกแล้วก็หกปีแล้ว คุณจบมาเป็นช่างยนต์ มันทำมาหากินได้ไหมทำมาหากินได้แต่มันไม่ตรง เอ่อ ถ้าอยากเป็นช่างยนต์ไปเรียนเกษตรนะคุณจบมาคุณก็เป็นเกษตรกร เป็น เกษตรกรที่มีความรู้ใช่ไหมแต่มันแต่คุณอยากเป็นช่างยนต์นะ อย่างคุณอยากบรรลุเนี่ย คุณไม่เรียนตามที่พระพุทธเจ้าสอน คุณไปเรียน แบบ บูชาไฟ บูชาลม บูชาน้ำ ไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่ทำแบบพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าทำแบบไหนพระพุทธเจ้าทำแบบไหนท่านลอง ลองนึกดู ครับ พระพุทธเจ้าพา พาทำอะไร นะครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็นั่ง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็นั่งฟัง นะครับมีการปฏิบัติอะไรไหม ผมไม่ได้ว่าปฏิบัติไม่ดีนะแต่พระพุทธเจ้า ท่าน สอน ที่พระองค์ตรัสรู้มาก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อน ส่วนท่านจะไปนั่งสมาธิ จะไปดูลมหายใจจะไปเดินจงกรม จะไปอดข้าว จะไปทำอะไรค่อยไปทำต่อแต่ท่านต้องรู้ พระองค์ชี้แจงเรื่อง ขันธ์ห้า แยกกายแยกจิตให้ได้ก่อน เพราะคุณสมบัติของ พระอริยเจ้าคือ อย่างเรียนน่ะ เรียนปุ๊บ เรียนแล้วต้อง รู้เรื่องร่างกายกับจิตใจ รู้แบบไหนรู้แบบชัดเจนน่ะ รู้แบบมีปัญญาปัญญาคืออะไรปัญญาคือรู้ชัดๆ รู้ชัดเรื่องอะไรก็รู้เรื่องร่างกายกับจิตใจเพราะพระพุทธเจ้า วิชาของพระพุทธเจ้าคือวิชาของ ร่างกายกับจิตใจนะครับ รู้เรื่องขันธ์ห้าอย่างละเอียด พูดได้ แล้วก็รู้ด้วยรู้รูปรู้นาม รู้มโน หรือจิตใจจิตใจกับมโนอันเดียวกัน นะครับ รู้เรื่อง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้เรื่องขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอยู่ห้าอย่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ สัญญาคืออะไรเนี่ย เรารู้หรือยังนะครับเราเรียนมาขนาดนี้แล้ว สัญญาคืออะไรเรารู้ไหม ถ้าเราไม่รู้เนี่ยยัง ยังห่างไกลนะครับห่างไกลจากคำว่าบรรลุธรรม นะครับ บางคนบอกว่าไม่ปฏิบัติ เอ่อ มาพูด อย่างเดียว นะครับ ก็พระพุทธเจ้า วันที่พระองค์มาสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระองค์ก็บอกแล้วว่าการปฏิบัติที่สุดโต่งเกินไป นะครับทำแบบ สุดโต่งไป ก็ไม่รู้นะครับ ทำหย่อนไปก็ไม่รู้นะครับ แล้วที่สำคัญคือว่าถ้าไม่ ถ้าไม่มานั่งฟังพระพุทธเจ้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าวันนั้นจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ไหม ไม่ใช่ไปเดินไปวิ่งไปอด หลับอดนอนไปตากแดดตากฝนไม่ใช่ ฟังพระพุทธเจ้าฟังให้ถูก ตอนนี้เราต้องหาอาจารย์สอนให้ได้แบบพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร สอนเรื่อง ปัจจัยการอิทัปปัจจยตา หรือปฏิจจสมุปบาท นะครับ มันมีมันมีอวิชชา มันถึงเกิด อ่า นึกเกิดสังขารปรุงแต่งนะครับเนี่ยมันมันมีเหตุของมัน มีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีนะครับอิทัปปัจจยตา ครับ มี อวิชชาอวิชชามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ในปฏิจจสมุปบาท อวิชชาเกิดขึ้นเพราะว่าจิตของเราไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องร่างกายตัวเองนี่แหละ มันเกิดเป็นอวิชชาเพราะว่าเราหลง จิต จิตบริสุทธิ์ของเรานะหรือ บางคนคุ้นในชื่อจิตเดิมแท้ มันหลงในร่างกายตัวเอง หลงอะไร หลงมีอยู่ห้าอย่าง รูปก็หลง เวทนาความรู้สึกก็หลงความคิด ความคิด เวทนาก็คือ สมุทัย ในอริยสัจสี่นะครับ สังขาร รูปเวทนาสัญญาสัญญา หลงสัญญาหลงความจำหลงความรู้ของตัวเองนะครับ สังขาร หลงการปรุงแต่ง นะครับ แล้วก็ หลง วิญญาณวิญญาณคือ วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสโผฏฐัพพะ มันก็เลยเกิดเป็น ปฏิจจสมุปบาทวงรอบ เป็นวัฏฏะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะตราบใดมันยังมีอวิชชาอวิชชาเกิดจากไม่รู้เรื่องร่างกายกับจิตใจ วิชา วิชาคือความรู้ ความรู้เรื่องร่างกายกับจิตใจก็คือรู้เรื่องขันธ์ห้า อย่างละเอียดนะครับรู้เรื่องขันธ์ห้าอย่างละเอียด เราถึงจะ ดับอวิชชาได้ มันไม่ได้ดับแต่ว่ามันรู้มา ตัวความไม่รู้มันก็หายไปเราไม่ได้ไปทำลายไม่ได้ไปฆ่าไม่ได้ไปตัด ไม่ได้ไปเอาไป ทิ้งที่ไหนนะครับมันเปลี่ยนสภาพ จิตอะ จิตอะมันรู้นะครับ คนที่จะบรรลุธรรมคือเขาแยก เขารู้เรื่องมีปัญญาน่ะปัญญารู้ชัดๆนะ เดี๋ยวใช้คำบาลีเยอะมันก็ คนพูดก็ไม่มีชื่อเสียง คำพูดมันก็สูงปัญญาญาณอาสวัคยญาณเห็นไหมแค่พูดว่าปัญญาเนี่ยพวกท่านก็ไม่ชอบแล้ว ปัญญาคือรู้ชัดๆนั่นแหละเหมือนท่านชำนาญเรื่องอะไรท่านก็จะเก่งเรื่องนั้นนะครับท่านทำอาชีพอะไรท่านก็มีปัญญาในเรื่องนั้นรู้ชัดๆเรื่องนั้นนั่นแหละเรียกปัญญานะครับ ปัญญาญาณญาณก็คือ เครื่อง เครื่องเข้าไปรู้ปัญญาเข้าไปรู้ กิเลสของตัวเองนะครับ ก็ <coughs> ก็คือเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง ท่าน ต้องเรียน สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ อันดับแรกเลยเรียนขันธ์ห้าก่อน แยก จิตกับร่างกายให้มันรู้เรื่องก่อน เอาห้าตัวนี้ให้รู้เรื่องก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแม้แต่ชื่อก็ไม่เคยได้ยินเนี่ย มันก็เรียกว่า เกือบจะไม่มีสิทธิ์บรรลุธรรมเลย ท่านลองไปนั่งสมาธิดูสิ นั่งสมาธิจนบรรลุธรรมนะมีไหม ถ้ามีเนี่ยผมว่าไม่มันไม่น่าจะใช่นะครับมันเป็น ความ มันมโนไปเองว่าบรรลุนะครับ เพราะว่าในสมาธิมันไม่มี มันไม่มีความรู้ที่พระพุทธเจ้าก็ มันไม่มีความรู้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาไง นั่งสมาธิมันขึ้นมาหรือเปล่า อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาไหม มันผุดขึ้นมาให้เรารู้ไหม ไอ้ที่เราผุดขึ้นมาเนี่ยเพราะเราได้ยิน มันมีสัญญาจำได้เฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ไว้ไม่มีคนพูดให้ฟังเราจะเอาที่ไหนมานะครับแต่ตอนนี้มันมีแล้วไม่ต้องไปนั่งสมาธิ คือจะนั่งก็นั่งก่อนอ่ะ ให้มันเรียนรู้เรื่อง อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้า ปฏิจจสมุปบาทก่อนนะครับ พอท่านไปดูนะครับว่า พระอรหันต์นะครับหรือว่าพระอริยเจ้า ว่าพระอรหันต์ก็จะรับไม่ได้อีก ไปดูพระอริยเจ้าท่านสำเร็จสำเร็จเพราะอะไรหนึ่ง ท่านเกิดวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณคืออะไร บางคนผมเมื่อก่อนผมก็คิดว่าวิปัสสนาญาณ คือนั่งเจ็ดวัน คือเดินจงกรม สิบสามวันอะไรอย่างเงี้ยผมคิดของผมไปนะคือไม่กินข้าว ได้ห้าวัน อดหลับอดนอน สามวันติดต่อกันอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นบ้านะครับ ถ้าทำแบบนั้นตายไม่ตายก็เป็นบ้าไม่สบายนะครับ วิปัสสนาญาณคือนะครับ มันจะเกิดคือท่านรู้เรื่องร่างกายกับจิตใจของท่าน อย่างละเอียด อย่างมีปัญญานะคือรู้ชัดๆอ่ะ เนี่ยอันเนี้ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคืออะไรเนี่ยไปเรียนรู้ห้าอย่างนี้ คนสอนเยอะแยะนะครับในโทรศัพท์ นะครับพิมพ์ไปตอนนี้ก็รู้นะครับ แต่ไม่ใช่แค่เราท่องได้นะ เราค่อยศึกษานะครับ ต่อให้รู้ก็ไม่ได้เป็น ก็ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้านะครับพระอริยเจ้านี่ อ่าที่สำคัญที่สุดคือมันต้อง อันนี้ เรียกว่าหมดกิเลสนะครับอย่างสิ้นเชิงนะ ถ้าเรารู้เรื่องขันธ์ห้าใครก็รู้ได้ใครเรียนสูงๆใครสนใจใครฟังบ่อยๆมันก็จำได้พูดได้ นะครับ แต่ความหมดกิเลสเนี่ยต่อให้ท่าน ฟังขนาดไหนนะครับ ท่านพูดเก่งขนาดไหนแต่กิเลสมันยังมีอยู่นะมันก็แค่รู้มันเหมือนอ่านหนังสือออกเฉยๆ แต่เรา อย่างเราอ่านคำว่าเป็นคนดีเนี่ยใครก็อ่านได้เป็นคนดีพูดได้ แต่ตัวเราเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าจิตใจเรามันดีจริงหรือเปล่านั่นแหละตัววัดอริยเจ้า นะครับ สิ้นกิเลส แล้วก็มารู้เรื่อง ขันธ์ห้าอย่างชัดๆ จึงเรียกว่าวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณเกิดไม่ได้ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าอย่างละเอียดไม่รู้เรื่องอริยสัจสี่อย่างละเอียดนะครับ นั่นแหละคุณสมบัติพระอริยเจ้า ข้อแรกนะครับ พอเรารู้ ขันธ์ห้าอย่างละเอียดนะครับมันก็เกิดเป็นวิชา เกิดเป็นวิชามันก็ไปดับ มันก็ไม่ดับอ่ะมันมันเป็นมันเป็นความรู้ความไม่รู้มันก็หายไป นะ การเวียนว่ายตายเกิดมันก็สิ้นสุด นะครับ เมื่อไม่มีอวิชชามันก็ไม่เกิดสังขารมันปรุงแต่งไม่ได้ไม่ปรุงแต่งได้ไงเรารู้ชัดเจนหมดแล้ว เนี่ยจิต อยู่ตรงไหน วิญญาณวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานยังไงนะครับส่วนเรื่องเจตสิกห้าสิบสอง นะครับ หรือว่าอวิชชามีแปด อย่างเราค่อยไปหาศึกษาเอา หลังจากที่เรา เรียนรู้ขันธ์ห้าให้มันได้ก่อนเรียนแบบปัญจวัคคีย์ก่อนว่าง่ายๆปัญจวัคคีย์ถ้าเรียนกับพระพุทธเจ้าเรียน สามวิชา อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้า จบเป็นพระอรหันต์ รู้เกิดวิปัสสนาญาณเกิดอาสวัคยญาณ ก็ท่านเรียนขันธ์ห้ากับพระพุทธเจ้าโดยตรง รู้แจ้งในเรื่องร่างกายกับจิตใจก็เกิดเป็นวิปัสสนาญาณ นะครับ ท่านเคยเห็นพระพุทธเจ้าพา พา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทำอะไรมั่ง เดินจงกรมตากฝน อดหลับอดนอนอดอาหารมีไหม ไม่มี พระพุทธองค์นั่ง สอน ไม่เข้าใจก็ถามกลับมา อย่างนี้นะครับ เราไปแหวกแนวหาแต่ จุดเด่นให้สำนักให้กับตัวเอง ไปสอนนอกแนวของพระพุทธเจ้านะครับ ไม่ใช่ว่าสอนเขาไม่ได้ด้วยตัวเองก็หลงไปด้วยนะครับ ตัวเองก็หลงไปด้วยนะครับ บางทีเราก็ ต้อง ต้องมาทวนดูด้วยคนสอน ในช่องแต่ละช่องนะครับว่าเออเราสอน ตาม พระพุทธเจ้าไหมหรือว่าเราสอน แหวกแนวออกไปทางไหนนะครับ เรียงหนึ่งสองสามให้เขานะครับเริ่มต้นอย่างนี้จบที่วิปัสสนาญาณอาสวัคยญาณนะครับ ไม่ใช่สอนไปเรื่อยๆสอนมาห้าปีก็ พูดแต่เรื่อง สภาวะตัวเอง นะครับ หายใจเข้า แล้วบรรลุ หรือตัวเองไปทำอะไรมานอนอยู่ก็บรรลุอะไรเงี้ย บอกไปเขาก็ทำเหมือนพวกท่านไม่ได้ นะครับก็ดูลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือคนไม่เหมือนกันสักคนนะครับการบรรลุธรรมของทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันสักคนนะครับ มันละเอียด ลายนิ้วมือเนี่ยมันยังไม่ละเอียดเท่าจิตถูกไหม นะครับ นั่นแหละ ถ้า อาจารย์ แบบองคุลิมานท่านก็ไม่มีวันจบ ถ้าอาจารย์แบบ ท่าน สัญชัยปริพาชกนั้นท่านยังไม่พุทธเจ้า ท่านยังไม่เรียนกับพุทธเจ้าก็เป็นธรรมดานะครับเพราะท่านก็ยังไม่ตรัสรู้ นะครับหรือไปบูชาไฟ แบบชรินสามพี่น้อง ก็ไม่จบนะครับ แต่มันดีไหมดีทุกสำนักก็ดีดูลมเฉยๆก็ดี นะครับแต่มันจบหรือไม่จบเนี่ยตรงนี้แหละ คนเรียนนะต้องต้องเลือกนะครับเราจะไปเปลี่ยนสำนักให้เขาไปสอนอื่นเขาไม่สอนแล้วเพราะอย่างนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ท่านมั่นใจของท่านแล้วถูกไหม บางสำนักก็สอน อ่า คือทุกสำนักดีหมดไงแต่เราแค่เอามา เทียบเคียงกับ วิธีการสอนของพระพุทธเจ้านะครับ อพอเราเรียน ขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้งทะลุปุโปร่งแล้ว จนเกิดเป็นวิปัสสนาญาณแล้วเนี่ย เราจะไปนั่งสมาธิจะไปดูลมเฉยๆ หรือจะไปปฏิบัติ รู้สึกตัว หรือจะไป ดื่มน้ำเย็น แบบ หลวงปู่ท่านว่าก็ได้ นะครับแล้วแต่ นะครับตอนนั้นแต่ไอ้ที่ต้องเรียนก็คือ ขันธ์ห้า อริยสัจสี่มรรคแปดนะครับ แต่ต่อให้เรียน จนพูดเก่ง รู้แจ้งหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกคำว่า ผมเป็นคนดีนะใครก็เขียนได้พูดได้แต่ว่าใจของเรานะมันรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนดีไหมมันสิ้นไหมกิเลส ถ้ามันไม่สิ้นกิเลสท่านรู้ไป แล้วก็มันไม่มัน อ่าอ่านหรือว่าฟังเขามากๆท่านก็ไม่มีวัน บรรลุธรรมเพราะว่ามันไม่สิ้นกิเลสไงไม่สิ้นกิเลสมันก็แค่เป็นเพียงคนที่อ่านหนังสือออกเฉยๆ เป็นคนที่ฟังคนอื่นแล้วมาพูดต่อได้เฉยๆนะครับ มันก็สำคัญอยู่นะครับสำคัญอยู่ มากๆนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมันยาวก็ไม่น่าจะมีคนฟัง ครับ สวัสดีครับ